สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบ เก๊แท้ดูยังไงกับเหรียญเสมาหน้าแก่ปีสองสองหลวงปู่เจียมอติสโย บล็อกนี้เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ที่ใกล้เคียงทำได้ใกล้เคียงมากนะครับ จุดหลักๆจะดูด้วยกัน สองสาม จุดนะครับ จุดแรกเลยที่ผมให้ดูนะครับ จุดนี้ตรงนี้ โหนกแก้มตรงนี้นะครับ อันนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ของแท้จะมีเส้นใต้ตานะครับ ของแท้จะมีเส้นใต้ตาตรงนี้ แต่ถ้าองค์ไหนที่ไม่ผ่านการใช้จะเห็นดวงตาข้างในหลวงปู่ด้วยนะครับ เส้นใต้ตาเนี่ยมีคิ้วด้วย แต่ถ้าเก๊ตาจับแก้มตรงโหนกแก้มตรงนี้จะโปน ปิดดวงตาไปเลยนะครับ สังเกตดูให้ดีๆนะครับ ตรงนี้ แท้จะตรงนี้ จะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ แต่ถ้าโหนกโหนกแบบนี้เปอร์เซ็นต์เก๊สูง เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเหรียญแท้เหรียญแท้อีกเหรียญนะครับ ดูนี้นะครับเนี่ยมีมีเส้นใต้ตา มีคิ้ว ถ้าชัดๆยิ่งองค์ไหนชัดๆยิ่งจะเห็นดวงตาด้านในเลยนะครับ ต้องเอากล้องส่องจะเห็นชัด อีกจุดหนึ่งพลิกไปด้านหลังนะครับ เหรียญเส้นยันตรงนี้นะครับ เส้นยันตรงนี้นะครับ เหรียญแท้ เส้นวิ่งคมกิ๊บเนี่ยเส้นวิ่งตรงนี้จะคมมากนะครับ เส้นวิ่งเนี่ยจะคม แต่ถ้าพอมาเปรียบเทียบเก๊ปั๊บครับจะต่างกันเลยนี่เก๊นะครับ เส้นวิ่งมันจะหายไป มันจะขาดเนี่ย มันจะเต็ม มันจะบวม มันทำให้เหมือนประมาณเส้นบวมนะครับ แท้จะคม เก๊ดูทีนี้ให้ดูอีกเหรียญที่ที่ไม่ผ่านการใช้นะดูนะครับ เนี่ยเส้นวิ่งตรงนี้เป็นจุดตายได้เลยนะครับ เนี่ยเส้นวิ่งจะคมกิ๊บนะครับ พอมาเก๊ปั๊บบวม ตรงนี้หายเส้นนี้หาย ตรงนี้ก็จะหาย ดูง่ายๆครับ แต่จุดหลักๆอีกหน่อยถ้าถ้าเหรียญเปลือยเปล่า ก็จะดูได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเลี่ยมถ้าพระไม่ได้เลี่ยมมานะครับ ให้ดูจุดนี้เหรียญนี้เหรียญแท้นะครับเหรียญนี้เหรียญเก๊นะครับ เอามาเทียบขอบตัดกันองค์ไหนที่ไม่ได้เลี่ยม ดูอย่างนี้จะจะง่ายเลยนะครับปั๊บนี่ครับ ของเก๊อันนี้เหรียญเก๊นะครับเนี่ยขอบจะแตกขอบขาเนี่ยขอบจะแตก ขอบเขาเรียกขอบแตกแท้ขอบไม่แตกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยจะมี รอยปิ้น เหมือนประมาณพูดง่ายว่าบล็อกขยื่น จะมีขอบปิ้นอยู่นี้ตลอด นี่ นี่อันนี้ เก๊ไม่มี แท้จะมีขอบปิ้นเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญนึง นะครับ แท้ นะครับ จะมีรอยปิ้นอยู่ตรงนี้ ดูชัดๆนะครับตรงนี้ เป็นจุดตายได้เลย นะ เทียบอีกเหรียญนี้ก็ได้ เนี่ยขอบแตกขอบข้างตรงนี้จะแตก แท้ไม่แตกนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม แท้ เก๋